ประยุทธ์ไปประวิตรมา พี่น้องประชาชนคิดว่าประเทศเราหมดทำหรือยัง นะคิดว่ายังไงฮะ <laughs> นะ นะหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ ยังไม่ยอมหยุดนะครับยังจะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมต่อ นะศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ เฉพาะตำแหน่งนายกนะ เท่านั้น นะครับเพราะนั้นยังเป็นรัฐมนตรีกลาโหม นั่งข้างๆลุงป้อมก็ได้ยังไงขอให้มีอำนาจอย่างนั้นใช่หรือไม่อย่างไรนะครับ ก็พี่น้องก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะ หลายคนก็บอกว่า เวรกรรมของประเทศเรา บางคนก็บอกสับขาหลอกลดกระแสอย่าเพิ่งดีใจครับ ก็เป็นไปได้หมดฮะ นะครับเพราะว่าสามปอเนี่ยเขาก็บอกแล้วเป็นพี่น้องรักกัน นะครับยังไงก็ไม่มีโอกาสที่จะไปทะเลาะกัน นะเพราะฉะนั้นก็หลายคนก็บอกอย่าเพิ่งไว้วางใจ นะครับอาจจะเป็นการแค่ลดกระแสหรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ก็เหตุผลก็ฟังขึ้น นะครับ ลุงป้อม นะ มาเป็นนายกหลายๆคนเขาบอกว่าเอ๊ะ แกเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่หรือไม่ถามอะไรแกก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ คราวนี้ถ้าเกิดจะมารักษาการนายกเนี่ยก็อยากให้ไปทำการบ้าน นะอ่านหนังสือศึกษาหาความรู้บ้างนะครับลุงป้อมนะเพราะนะพี่น้องประชาชนเขาบอกว่าถ้าท่านมารักษาการนายกรัฐมนตรี ท่านอย่าไปพูดว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้นะ เพราะประเทศเราต้องมีผู้นำที่มีความรู้บ้าง นะถ้าท่านจะอะไรๆก็ไม่รู้ไม่รู้ นะใครเป็นคนจ่ายเงินเดือนให้กับสสปัดเศษพรรคเล็กเดือนละแสนไม่รู้ ไม่รู้เรื่องเลย นะไม่รู้เรื่องเลยใครเป็นคนสั่งให้สสไม่เข้าประชุม เพื่อจะได้หารร้อยไม่ได้หาร500ลุงป้อมแกก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ นะไม่รู้อย่างเดียวไม่ได้นะครับลุงป้อมครับตอนนี้ลุงป้อมจะเป็นนายกนะ ลุงป้อมจะต้องไปเป็นนายกของประเทศไทยนะครับ นะแล้วก็ผมก็จะเป็น นายกของผมด้วยนั่นลุงป้อมก็ต้องศึกษาหาความรู้นะครับเวลาใครก็ถามนะอย่าไปพูดนะครับไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้ต้องรู้แล้ว นะครับ นะอันนี้เรื่องแรกนะครับที่เขาเป็นห่วงนะครับว่า ถ้าประเทศเราเนี่ยมีนายกรัฐมนตรีที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย ประเทศเราจะไปทางไหนนะก็ขนาด นายกคนเดิมเนี่ยลุงตู่เนี่ยนะครับ นะก็ได้รับฉายาว่ากู้อย่างเดียวกู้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 มาแล้วก็มาแจก นะแจกก็ยังไม่เป็นอีกอะไรต่างๆเนี่ยเขาตั้งคำถามนะผมไม่ได้ว่า นะครับ ลุงป้อมกับลุงตู่ก็อย่ามาฟ้องร้องอะไรผมเขาบอกเนี่ย คนเดิมก็กู้อย่างเดียวกู้เสร็จแล้วก็มาแจกบางคนก็บอกว่าแจกไม่เป็น อันนี้พี่น้องประชาชนก็ตั้งคำถามไป นะแต่ส่วนจะแจกเป็นหรือไม่เป็นอะไรพี่น้องประชาชนตัดสินใจเอา นะครับ นะบางคนบอก8 ปีนี่โอ้โหเหลือจะทน นะฟังการวิเคราะห์จากหลายๆคนบางคนบอกพลเอกประยุทธ์ไม่ได้มีสปิริตเลย นะครับไม่ได้มีสปิริตเลยนะก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำตัดสิน แทนที่จะแสดงตัวเป็นชายชาติทหารนะครับลาออกซะมันก็จบแล้ว เขาจะได้เลือกนายกใหม่จะได้เอาใครล่ะวิษณุอนุทิน นะครับหรือว่าจะเอาลุงป้อมอะไรก็ว่ากันไปถ้าแบบนี้มันก็เลือกนายกไม่ได้มันก็รักษาการเพราะเป็นการหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว นะครับหลายๆคนบอกว่า พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่ชายชาติทหารเลย เขาว่านะแต่ผมไม่เกี่ยวนะอันนี้คอมเมนต์นะผมไม่เชื่อนะ <laughs> ชุกรู้นะครับ นะบอกว่าเอ๊ะ คุณประยุทธ์ไม่ใช่ชายชาติทหาร นะครับประชาชน ออกมาขับไล่กันเยอะแยะ บางคนไปตั้งคำถามว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเถื่อนใช่หรือไม่พี่น้องคิดว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเถื่อนหรือเปล่าล่ะ ผมไม่รู้นะ ไม่รู้นะครับเถื่อนไหมครับ หลังจากเที่ยงคืนวันที่23สิงหาเนี่ยพี่น้องประชาชนคิดว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเถื่อนหรือไม่ นะครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญเขียนไม่ชัด เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นได้แค่8ปี นะคุณอย่าไปเสพติดอำนาจกันมากเกินไป ยึดอำนาจมาก็ไม่ได้ลงทุนเลย เวลายึดอำนาจก็ใช้ปืนใช้รถถังก็ภาษีประชาชน นะครับคือการเข้าสู่อำนาจของคุณเนี่ยไม่ได้ลงทุนเลยคนที่เป็นสสนักการเมืองเนี่ยถึงแม้จะกระล่อนปิ้นป้อนขี้โกงบ้างเป็นบางคน นะครับนะคนชั่วคนเลวบ้างแต่ว่าระบอบประชาธิปไตยสสมันต้องไปเดินหาเสียงจริงไหมครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยสสมันก็ต้องไป เดินหาเสียง นะไปสร้างภาพไปบางคนก็ไปแจกเงินบ้างไปซื้อเสียงมันก็ยังลงทุน นะลงทุนซื้อเสียงลงทุนแจกเงิน นะ มันก็ยังลงทุนนะแต่ว่าทหารยึดอำนาจมาไม่ได้ลงทุนเลย รถถังก็เป็นเงินภาษี ลูกกระสุนปืนก็เงินภาษีปืนกล M16 ต่างๆผมมองว่านะฮะนะครับพวกยึดอำนาจเนี่ยไม่ได้ลงทุนเลย นะเข้ามาก็ตอนแรกคิดว่าโอ้โหดูเหมือนจะดี นะทำตัวเหมือนฮีโร่เข้ามาโอ้ยนักการเมืองโกง นะเปลี่ยนให้พวกกูเข้ามารับรอง นะประเทศจะเปลี่ยนไปเลยนะอีกไม่นานจะคืนความสุขให้กับประชาชนปรากฏ8ปีเนี่ยพี่น้องประชาชนตั้งคำถามว่ามันมีแต่ความทุกข์จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ พี่น้องประชาชนก็ตั้งคำถามว่าเนี่ย8ปีเนี่ยที่คุณประยุทธ์อยู่ในอำนาจเนี่ย นะทุกคนเนี่ย นะบางคนก็บอกไม่มีจะกินบางคนบอกว่าไม่มีจะแดก นะเนี่ยนี่คือคอมเมนต์ต่างๆในโซเชียลนะผมไม่ได้เห็นด้วยนะ บางคนบอกไม่มีจะแดกสร้อยแหวนนาฬิกาเนี่ยโอ้โหไม่เหลือเลย บางคนบอกโอ้โหยุคที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกเนี่ย8ปีเนี่ย นะ ค้าขายดีมากเลยสร้อยแหวนนาฬิการถบ้านไม่เหลือเลย นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาตั้งคำถามกันคุณประยุทธ์ว่าไงล่ะ นะครับผมมาเชียงใหม่นี่ก็แย่เลยนะเชียงใหม่นี่ แย่มากเลยนะครับผมได้คุยกับเจ้าของโรงแรม ได้คุยกับเจ้าของร้านอาหารดังๆไม่มีคน นะ เมื่อวานนี่ไปนั่งที่ผาลาดตะวันรอนนะ มีนั่งอยู่ 2-3 โต๊ะมีโต๊ะผมโต๊ะเดียว ผมไปกับท่าน รองนายกเทศมนตรีช้างเผือก ท่านรองบุญธรรมพรรคพวกกัน ก็ไปนั่งกินข้าว เพราะว่าผมก็เป็น FC ของผาลาดตะวันรอน นะที่มีอะไรเรียกอะไรสวก้องยังไม่เป็นเจ้าของไม่มีคนเลย นะเมื่อ2 ปี 2-3 ปีที่ผ่านมานี่รถแน่นเลยนี่นั่งโต๊ะเดียว แล้วก็สักพักก็มีไกด์คนจีนพาคนจีนมาอีกโต๊ะ เนี่ยมันลำบากกันหมดนะลุงตู่8 ปีพอเถอะครับ เราชายชาติทหาร นะถึงแม้ตอนนี้เขาบอกศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเขาบอกอย่าประมาทประยุทธ์ นะมันก็เหมือนกับเปลี่ยนผู้เล่นหรือเปล่า นะประยุทธ์ไปไม่ไหว นะคนออกมาขับไล่กันเยอะ บนท้องถนนอะไรต่างๆคณาจารย์ฝ่ายค้านต่างๆคือดูแล้วประยุทธ์ไปไม่ไหว นะครับ นะตอนนี้ศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ผมว่าถ้าคุณประยุทธ์คุณมีสปิริตนะและคุณเป็นชายชาติทหารเหมือนที่คุณว่านะ คุณลาออกไปเลย นะบ้านเมืองมันจะได้ไปต่อได้ตอนนี้มันก็เป็นไงยุ่งแล้วดินายกรักษาการทำอะไรก็ไม่เต็มที่ จะอนุมัติโยกย้ายงบประมาณอะไรต่างๆมันไม่ทำง่ายๆพี่น้องครับพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหม เห็นด้วยกับผมไหมครับเนี่ยมันรักษาการก็คาอยู่เงี้ย ก็มีนายกคนที่ชื่อประยุทธ์คาอยู่ นะผมอยากจะเรียกพลเอกประยุทธ์ว่านายกที่ไม่รู้จักพอ นะคือนายกที่ไม่รู้จักพอ นะครับนะ8 ปีแล้วยังไม่รู้จักพอ นะครับมันมีประเทศไหนในโลกเขาเนี่ยอยู่เนี่ยอเมริกาเนี่ย2 สมัยเนี่ยเขาก็จบ คุณจะมาตีความจะอยู่ต่อ นะ นะจะอดทนต่อการกดด่าของพี่น้องประชาชนไปได้ยังไง ขณะประเทศสหรัฐอเมริกาอะไรดูนะครับเขา2 สมัยเขาเลิกแล้ว ให้มีความอยากกระสันแค่ไหนเนี่ยมันก็ต้องจบ ก็อยากจะฝากนะพลเอกประยุทธ์นะครับว่าคุณลองพิจารณาดู นะครับ ว่าคุณจะลาออกดีไหมถ้าลาออกเขาจะได้หานายกใหม่ เพราะว่าประเทศไม่มีนายกรักษาการเนี่ยมันก็ประเทศก็ลำบากทุกวันประเทศเราก็ลำบากอยู่แล้ว ประชาชนก็ไม่มีจะกินตะกี้มาม่าไวๆอะไรอะไรเนี่ยบะหมี่สำเร็จอะไรรูปอะไรเนี่ยก็ขึ้นราคาอีกแล้ว เห็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกไม่ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไปแล้วตะกี้ นะขึ้นไปแล้วจริงไหมครับพี่น้องครับ นะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยรัฐบาลนี้ดูแลประชาชนอะไรบ้างค่าไฟก็ขึ้น นะไหนบอกไม่ขึ้นนะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตปตท.กำไรเป็น 1,000% จริงหรือเปล่าที่หัวหน้าพรรคกล้าท่านออกมาพูดนะ กำไรมหาศาลเป็น 1,000% จริงหรือเปล่า ประชาชนทำไมอดอยากอย่างนี้ทำไมน้ำมันแพงไฟแพง นะครับพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหม นะครับเพราะนั้นลาออกเถอะครับ นะไหนๆจะเยี่ยวแล้วก็เยี่ยวให้สุดไปเลยนะพลเอกประยุทธ์นะ คุณแสดงสปิริตเลยให้เห็นว่าคุณเป็นชายชาติทหาร